โอเค เรามีเวลาแค่10นาทีนะจ๊ะ 10นาทีเราจะได้คะแนนเท่าไหร่ 10นาทีเท่านั้นนะจ๊ะ โอ้เหลือไปดูที่1นะที่1ตอนนี้ได้ประมาณ6ล้านนะจ๊ะ6ล้าน เขาบอกว่ากลางวันคนเล่นเก่งจะเยอะใช่ไหม เฮ้ยอีเดียมันแฮกแน่ๆเลยโอ้ยไม่นึก ไม่แฮกหรอกระบบคงแฮกคงแหลกมากกว่า เอ้าตายเลย10นาที10นาทีพี่จุ๋ม10นาทีนะคะถ้าโชคดีก็จะได้ตัวใหญ่นะจ๊ะ ถ้าโชคดีนะจ๊ะคือคูณ10คูณ5มาเลยนะคะเป้งๆเลย แล้วก็เจอไข่แบบ เบิ่มเลยอะ รับรองว่าตัวใหญ่แน่นอน เฮ้ยเราอยู่แถวไหนไม่เห็นเจอตัวใหญ่เลยเนี่ย โอ้โห เจอหางมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> หิวมากหิวมาก ชนเลย ไปต่อนะจ๊ะยังมีเวลาเหลือ8นาทีนะจ๊ะ วันนี้เรามาท้าพิสูจน์กันนะคะว่า10นาทีเราจะได้คะแนนเท่าไหร่นะจ๊ะตอนนี้ยังไม่ไปไหนเลยนะจ๊ะ ยังตายแล้วตายอีกนะ จ๊ะ
Carrier X Inverter
พร้อมกับโฆษณาด้วย
รับประกันคอมเพรสเซอร์นาน 10 ปี
เวลาเราก็จะ
อะไหล่อีก 5 ปี
เร็วๆ8นาทีนะจ๊ะ7นาทีแล้วนะจ๊ะที่1ได้7ล้านนะจ๊ะ ในกระดานนี้นะจ๊ะที่1ได้7ล้าน เคยเล่นได้7ล้านเนี่ยก็ใช้เวลานานนะครับโอ้บางทีก็ไม่นานนะ แต่ว่า7ล้านได้เร็วอยู่แต่ว่ากว่าจะไป10ล้านนี่นานมาก เป็นชั่วโมงเลย เราก็เลย ไม่โชคดีแบบคนอื่นเขาบ้างไงที่แบบ3วิอะไรอย่างงี้10วิ แต่เท่าที่ไปดูแล้ว3วิไม่เห็นจริงเลยนะ <laughs> มีการตัดต่อ <laughs> ตัดต่อ มัน2นาทีอะ ยังไม่เห็นโตเท่าไหร่เลย ระวังชนพี่จุ๋มระวังชนตอนนี้เหลือ6นาทีแล้วนะจ๊ะ6นาทียังไปไม่ถึงเลยเป็นมะขามคอป้องเดียวอยู่เลยเนี่ย วันนี้เราก็เนื่องจากไข้หวัดโคโรนานะคะเป็นการป้องกันโดยการไม่ต้องเห็นหน้าค่าตากันนี่ ตัวนี้อีกแหละหลบหน้าเราอีกแหละ อ้าวใช่ใช่ ชนเลยเอา5นาที5นาทีเร็วๆพิสูจน์ให้พิสูจน์ว่าเขาทำได้กัน3วิเรา5นาทีเลยนะจะทำได้ไหม5นาที โอ้ ตายอีกแล้ว ขออภัยนะคะท่านผู้ชมอาจจะต้องเบาเสียงนะคะเวลาที่เราตกใจเราจะ หลุดอ่ะ ระวังข้างอ้าว yes อุ้ยดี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 มากดีมากชนตายชนตายชนตาย เฮ้ยเขียวเหมือนกันด้วยอ่ะ มันเปลี่ยนสีให้เราเองเป็นแบบเป็นวันๆหรือเปล่าเนี่ย นี่จุงขอบคุณค่ะ โอ้อาหารมื้อนี้แซ่บอีหลีเด้อ เรายังมีเวลาเหลือประมาณ4นาทีนะจ๊ะ ของเขา3วิสู้ๆค่ะพี่จุ๋ม3วิ เออ เขาไม่ยอมตายสิพี่จุ๋ม เราจะตายเอง <laughs> เราจะตายเองครับพี่จุ๋มครับ เราจะตายเองนะ โดนล้อมโดนล้อมอีกโดนล้อมพี่น้องพี่น้องครับโดนล้อมไอ้อาจจะอาจจะมันไม่ยอมมันไม่ยอมให้เราตัดหน้ามัน ไม่ยอมให้เราปาด จะมาล้อมเราไง อ้าว4นาที4นาที4นาที สู้เขา3วิเขายังได้นะ อย่ารนสิจ้าอย่ารน โอ้โหตัวเล็กอย่างเราก็จะมาวิ่งใส่แล้วเนี่ยนะ คูณ2มาซะเถอะมาให้เรากินซะดีๆก็ถูกล้อมหรอกพี่จุ๋มเข้าไปในวงล้อมเขาสีส้มตัวใหญ่ดีนะเราอะ เฮ้ย ยังนะคะยังเหลือเวลาอีก2นาทีเท่านั้นนะจ๊ะ2นาที จะเห็นอะไรหรือเปล่าใน2นาทีเนี่ย นับถอยหลังได้เลยนะจ๊ะนับถอยหลัง แสดงว่าวันนี้เราไม่มี โชคที่จะเจออาหารตัวใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ2นาที มันเหมือนใครเขาก็ไม่อยากตายอ่ะ1นาทีจ้ะอีก1นาทีจ้า1นาทีจ้ะ1นาที โอ้ ตัวใหญ่ไม่ยอมตายให้เราเลยอ่ะดูสิ เราจะไปปาดหน้าเขาตัวเล็กอย่างเราก็มองไม่เห็นเนาะ ทำเวลาทำเวลาเอาไม่ได้ในท้องเขาอีก1นาทีจ้า1นาทีจ้า เอ้ย1นาที <laughs> โอ้โห1นาทีแบบวิกฤตมากอะแบบ เออฆ่าได้2ตัว3ตัวเนี่ย เก่งแท้เนาะดูสิดูสิอู้ว้าวอู้ ระวังตายตอนจบนะจ๊ะหนูน้อยเอ้ยโอ้โหไม่มีใครเห็นเลยอะและแล้วก็อีกประมาณ30วินาทีนะจ๊ะของเขา3วินะพี่จู10,000 10,000ค่ะ10,000โอเค ยัง ได้อีกได้อีกได้อีก โอ้โห เอาสุดเออเย่โอ้โห โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ้าว ได้อีกได้อีกโอ้โหอย่างนี้ต้องต่อเวลาให้เราแล้วคะเนี่ย อะไรมันจะโชคดีดวงดีขนาดนี้ โอ้คูณ2ไป พี่ใหญ่จะมาล้อมเราหรือเปล่าเนี่ย นาทีตอนนี้แบบนะ จับเวลาถอยหลังแล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวอันนี้นะคะก็หมดเวลาเราได้คะแนนไปประมาณโอ้โห 40,000 ค่ะ 40,000 เย้ 40,000 ค่ะ อ้าว สิ้นสุดนะคะหมดไขแล้วนะจ๊ะหมดไขแล้วนะจ๊ะ 40,000 เป็นอันว่าเราทำเวลา10นาทีได้ 40,000 นะจ๊ะ แล้วเราก็จะพลีชีพนะจ๊ะ พลีชีพให้ใครดีพลีชีพของเราอ๋อก่อนพลีชีพเราก็ต้องไปเอาแบบเสี่ยงตายดีกว่า เสี่ยงตายท้ามฤตยูดีกว่าแบบว่าปาดสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยนะโอเคไหม ว่าเราจะสามารถปาดใครได้บ้างสักตัวหนึ่งก่อนตายโอเคไหม เราก็จะยอมตายพลีชีพไง พิสูจน์ว่าเราฝีมือเราแบบฉมังหรือเปล่า ปาดตัวใหญ่อะปาดตัวใหญ่อะ Yes โอ้ยไม่ทำไมไม่ปาดเขาพี่จุ๋มเอ้ย นี่ไงมาให้เราปาดละมาให้เรา จะ อย่าหลบกันสิฉันยิ่งยอมตายอยู่นะเร็วๆยอมพีชีพอยู่นะพี่หนวด พี่หนวดพี่หนวด ซึ่งตอนนี้10นาทีผ่านไปแล้วนะได้ 40,000 นะจ๊ะแต่เรากำลังจะ โอ้โหไม่ใช่เขาปาดไม่ใช่เราปาดเขานะ เขาปาดเราค่ะ โอเค วันนี้ก็ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายนะคะเนื่องจากโควิดกำลังระบาดนะจ๊ะเราจึงไม่เห็นหน้าค่าตานะคะเพราะว่าเนื่องกลัวจะติดเชื้อนะจ๊ะไปก่อนค่ะ จบ